อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐิน 1. ทำให้เกิดในตระกูลที่ดี มีสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้ที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์ และผ่องใสอยู่เสมอ 3. เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นผู้ที่มีรูปงาม มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส เป็นที่รักเคารพเลื่อมใสศรัทธาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. ทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพยกย่องสรรเสริญ และเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ 7. เมื่อละโลกไปแล้ว ย่อมได้ไปบังเกิดในสวรรค์